เป็นาสบายดีเนาะไม่ได้มาดองจิตเก่าจิตเกินตอนนี้กำลังเลี้ยพวกกินแล้วเด็กกำลังซอยซีรับเสกีมดองโยสะพานใตยที่เก่าดองเป็นดองน้องเนาะดองน้องสาวซาชุบมือไส่มือก่อนดองเป็นเมนดองช่างจาน ม่แด่เคยมาแต่โยมอนเยันแล้เอาลเทียมครเจ้าเทียมดอกแต่ว่าสุดนี้มีละบงเป็นรังก่อนบงค่ะแล้ส่เจ้านี่เป็นผักกระปุกสีแกเนาะส่วนซีดหนังแบบเป็นจุ่มแล้วโยมอะโยมอเป็น่นั จุ่มแล้วนะนี่ไม่ผักกระูี่ีาแก่อ่ากลไชิ้นเล็แล้วผักกาเนาะยังบอกจะได้กัเลี้ยงแล้ว่ก็ไ่ด้เนี้เราม่ไ้เตรียมทาทางปล uh, ายายมาเนาะว่าปลายายกับคนมาทัไก่เนาะคนนี้คนละเมืองปนทาง phải ying nó nóc cơi là phải ying nóc đòng bì ying phù lâm liêng nước đệm nó sewa lâm cân lọt để cơi cái này này cơi nó phải là một tấm bìa mỏng này đó tôm là trang mai xoay trang mai sét ạ à

ใ <มา S 1> ่นี<า>้เนี่ยเทย์เฟินเนาะอาด่านในกามันอาเกียมเขียงสมัสมาเนาะอันนี้ทางฝ่ายเจ้าบ่าวอันนี้ก็มีคู่ของเจ้าสาวเนาะเนี่เด้อหลังไหลเด้ออ่าในก็บใหญ่ใหญ่หญเฟินเนาะกลับมาเป็นเจ้าภาพเหมือนกันเนาะน <laughs> เออนี่เนาะเจ้าว่าทางนี้กะสาวนี่แหละผมจะ <tậu> <t' t's>. <gì> <t's>. แต่งเจ้าแล่โอลยงามเพิ่นเินเอา่า็กับมูคูเจ้าสาวเพินอืมมีคนงาม,งามปไปลอยเอ้ยเยจ้เาสาวเนเจ้เาสาวใ่งานะมา Oh, mama. oh, mama way, oh, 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 oh,

Mày nói cảm giác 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 ไปเลยกระโดงคนตะกี os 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 um ้กำปัันมวลถือไปกำปั่นนอก นี่เชื่อว่ากันตอนสุดท้ายเนาะมลังจากที่ว่าสุดแขนอ่าสุดขวัญสุดแขนแล้วกับที่ไปมีการย่อเข่าแล้วก็เป็นรอบสุดท้ายย่อเข่าเนาะเออได้ได้เออพี์ยัง ก็ว่ากัรนอนที่ไหนนอกจากที่เราย่อเข่าแล้วก็จะลาบาระจาบกันเนาะด้วยสำเร็จแล้วสำหรับเดียร์นี่แต่ย่อเข่าเนาะเห็นเข่าเราแม่นแล้วนะเรียกให้มัน